สวัสดีครับ คุณครู สุชินนะครับ วันนี้คุณครูนะครับจะพาเด็กๆนะครับ มาออกกำลังกายกันนะครับ วันนี้คุณครูเตรียมมาสองท่านะครับ จะมีแตะสลับนะครับใต้ขานะครับนะแล้วก็มีตบมือใต้ขานะครับ มีสองท่าด้วยกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปฝึกนะครับท่าแรกนะครับ เอาแตะสลับนะครับ ใต้ขาก่อนนะครับนะเริ่มจาก กางแขนออกนะครับ แล้วก็จังหวะที่หนึ่งนะครับ ให้กางแขนออกนะครับกางขาออกเล็กน้อย จังหวะที่สองนะครับ ก้มลงไปนะครับ มือขวาแตะขาซ้ายนะครับ มือขวาแตะขาซ้ายนับสองนะครับ ขึ้นมานับหนึ่งและเปลี่ยนนะครับ มือซ้ายแตะขาขวานับสอง หนึ่ง นะครับ สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นะครับ ขึ้นมานับหนึ่ง สองนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ตัวต้องตั้งตรงนะครับ ห้ามนะครับ ห้ามนักเรียนเด็กทุกคนห้ามก้มอย่างนี้นะ ก้มแล้วตัวอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ต้องพยายามตัวขึ้นมาตัวตั้งตรงก่อนนะครับ อีกครั้งนะครับ นับหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่งนะครับ ลักษณะนี้ อันนี้คือท่าที่หนึ่งนะครับ แตะสลับนะครับ ท่าที่สองนะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นนะครับ ท่ายกเข่านะครับ ตบมือใต้ขานะครับ กางแขนออกเหมือนกันนะครับ ยกขาขึ้นนะครับ สอง หนึ่ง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 นะครับ ให้เด็กๆยกเข่าขึ้นมาข้างหน้านะครับ พร้อมกับลดมือลงมาตบลักษณะนี้นะครับ นะ ลักษณะนี้นะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ อีกพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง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  นะครับ เราลองฝึกแบบนี้ก่อนนะครับ พอเราได้แบบนี้ครับ ต่อไปนะครับ เราจะลองทำนะครับ แบบจังหวะเดียวแบบต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะฝึกนะครับ สองท่านะครับ ให้ทำท่าละสิบครั้งนะครับ เดี๋ยวทำไปพร้อมกับคุณครูสุชินนะครับ อ่าเด็กๆทุกคนกางมือออก พร้อมกันนะครับ ช่วยครูนับด้วยนะลูก หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง สอง หก หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง สอง สิบ หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง สอง หก หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง สอง สิบ โอเคครับ เด็กๆ เป็นไงครับ สนุกกันไหมครับ นี่นะครับ เราจะฝึกกันแบบนี้นะลูก เราจะฝึกกันทำท่าหนึ่งนะครับ สิบครั้งนะครับ ทำแบบนี้ สามรอบนะลูกนะครับ คุณครูก็ขอให้เด็กทุกคนนะลูก สนุกกับการออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับ พยายามรักษาสุขภาพด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเจอกันต่อไปนะครับ ในคลิปต่อไปนะลูกนะ บ๊ายบาย